พร้อมเคียงคู่สู้ไปกับชาวนาไทย อาโมเร่เก็บเกี่ยวความสุขอย่างภาคภูมิ
โอ้ยตั้งแต่มีดอกไม้ก็มีความสุขมาก ๆ เลยโอ้ยแต่คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมอาจจะมีความสุขมากกว่าปุ๊กอีกค่ะ เพราะว่ามีซีรีส์สบาย ๆ ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ สุดปลื้มกับแผ่นดิน by สปกไปชมกันค่ะ
นี่พี่น้ำสั่งผักไว้ เอาแช่ตู้เย็นไว้ด้วยนะ
ได้จ้ะ ผักสวยเนี่ย
วางไว้ก่อน อ๋อนี่ ทำไมเปิดแอร์เย็นขนาดเนี้ย รู้นะว่าบ้านรวยแต่เปิดทั้งวันแบบนี้มันเปลืองไฟนะรู้ไหม
โอ้ย รู้ครับ
รู้อะไรรู้แล้วยังไง นี่ใช่ไหมรีโมทแอร์ปิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ ปิดทำไมอะร้อนจะตาย
ก็มันเปลืองไฟ นายนี่นิสัยไม่ดีเลยทำให้โลกร้อนถ้ามีคนแบบนายสัก10 คนหรือ100 คนนะป่านนี้โลกก็แย่ดิและรู้ไหมตอนเนี้ยน้ำแข็งขั้วโลกนะก็กำลังละลายด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยายตัวแสบ บ้านฉันนะใช้พลังงานสะอาดไม่ทำให้โลกร้อนหรอกจ้ะ
พลังงานอะไรนะ
พลังงานสะอาดจ้ะ ก็จะไปเช่นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์อะไรเงี้ย
อ๋อ
พอดีบ้านฉันนะติดโซลาร์เซลล์เนี่ยยิ่งตอนกลางวันเนี่ยนะรับพลังงานแสงอาทิตย์มาเต็มๆแล้วก็ให้ไอ้ไฟที่ใช้อยู่เนี่ยนะหรือแอร์ที่เปิดอยู่เนี่ย ก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เพราะฉะนั้นโลกไม่ร้อนหรอกนะจ๊ะ
ก็ดีแล้วที่นายไม่ได้ทำร้ายโลกอ่ะ
ฉันไม่ทำร้ายโลกหรอกแล้วก็ฉันไม่ทำร้ายใครด้วยนะ มีแต่ให้ความรักอย่างเดียว
อะไรมองอะไร
ทำไมมองไม่ได้เหรอ
มองใครมองเลยอุ๊ยไปดีกว่า
ก็มองเธอเลยเอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไหนเนี่ย ไปไหนจะรีบไปไหน
ไปหาแม่ไง
นภรเหรอโอ้ยไม่ต้องรีบไปหรอกเดี๋ยวแกก็ไปรอที่ร้านเราฉันโทรไปบอกแกเรียบร้อยแล้ว
อ้าวเหรอ
งั้นเธอก็นั่งรออยู่ตรงนี้แหละ เข้าใจปะเดี๋ยวฉันขอเตรียมตัวแป๊บนึง
เอ้าแล้วถ้ามีคนที่กำลังรอนายรอซื้อของร้านนายอยู่เงี้ยทำไง
โอ้ยจะรีบไปไหนอ่ะร้านก็ร้านฉันจะเปิดจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้ปะ
นายนี่มันนิสัยไม่ดีเลยรอก็ได้ไปแต่งตัวดิไป
ไปนะ
ก็ไปสิ
ไปนะ
ไปสิ เอ้า
ไม่ไปช่วยเหรอ
เร็วๆ เดี๋ยวลูกค้ารอแย่แล้ว
เร็วๆดิรีบเดินหน่อย
แผ่นดินแล้วทำไมไม่ช่วยกันถือของบ้างเนี่ย ของก็ของร้านนาย
เธอติดรถฉันมาฟรียังจะมาบ่นอีกเหรอช่วยนี่ช่วยหน่อยไม่ได้ไง
ก็ช่วย แต่นี่นายเดินตัวปิวเลยนะ ไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยหรือไง
อู้ ก็ได้ก็ได้ โอ้ เดี๋ยวของก็พังหมดหรอก นี่กล้วยหนุ่มจากเกษตรกรอยุธยาเลยนะ
กล้วยอะไรนะ
นี่ ตัวนี้ กล้วยหนึบหวานหนับอร่อยอร่อยลองชิมไหมจ๊ะ
ฟรีปะ ลองลองลอง
เก็บไว้เป็นค่าสินสอดนะ มัดรวบมัดรวบ เดี๋ยวป้อนดีกว่าอาปาก
เฮ้ย เดี๋ยวกินเองเดี๋ยวมีคนมาเห็นหรอก
อาปาก
หืม
แผ่นดินขอน้ำกินหน่อย อ้าวนั่งเลยค่ะอ้าว ทรายก็อยู่ร้านเหรอเนี่ยพี่นึกว่ากลับบ้านแล้วนะเนี่ย
เออพี่น้ำคะ ผักที่พี่น้ำสั่งเมื่อเช้าทรายเอาไปส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แผ่นดินเอาไปแช่ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อขอบใจจ้ะเออแล้ว ทำอะไรกันอยู่อะ
อ๋อไม่ได้ทำอะไรค่ะ คือทรายก็แค่มารอรับแม่ เออพี่น้ำคะ เห็นว่าบ้านพี่น้ำติดโซลาร์เซลล์ด้วยเหรอคะ
ใช่จ้ะ เอ๊ะรู้ได้ไงอะ
แผ่นดินบอกอะ
อ๋อแผ่นดินบอก
เอ๊ะ โซล่านี่มันอะไรเหรอ น้ำมัน ทำไมจะเอาเข้ามาไว้ในบ้านแล้วลูก มันไม่อันตรายเหรอหนูน้ำ เพราะว่าเนี่ยถ้ามันเกิดประกายไฟใช่ไหมมันก็ระเบิดตุ้มขึ้นมา น่ากลัวเลยนะ
ไม่ใช่น้ำมันโซล่าค่ะแม่ หมายถึงโซลาร์เซลล์ที่บ้านพี่น้ำเนี่ยเขาติดตั้งเพื่อเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้รถไฟฟ้าจะได้ช่วยประหยัดไฟด้วยนะคะแม่
เอออย่างนี้ก็ดีนะลูก เออเราเอามาติดไว้ที่สวนเราบ้างได้ไหมอ่ะ เพราะว่าเนี่ยเวลาแม่จะสูบน้ำนะ หรือจะต่อไฟอะไรเงี้ย มันก็จะได้ประหยัดไฟอะลูก แล้วก็สะดวกดีเออ
อืม
แล้วที่สำคัญนะ
ความคิดดีนะคะ
มันประหยัดตังค์ในกระเป๋าแม่ด้วย
ติดได้ค่ะนะพรทิพย์จริงๆแล้วเนี่ยสปก.เขามีโครงการก่อสร้างบ่อบาดาลและระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์อยู่แล้วเนี่ยน้ำก็ว่าจะหาโอกาสไปบอกเกษตรกรในหมู่บ้านสุดปลื้มอยู่พอดีค่ะ
อืมแล้วโครงการเนี้ยมันเป็นยังไงอะลูก
ก็โครงการนี้นะคะเป็นโครงการที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.เราเนี่ยได้มีการพัฒนาโครงการก่อสร้างบ่อบาดาลและระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็เป็นโครงการที่ทำตามความต้องการของเกษตรกรที่มีการขอการสนับสนุนจากสปก.ค่ะแล้วสปก.เองเนี่ยก็มีการทำโครงการนี้นะคะตามสปก.จังหวัดที่มีการร่วมมือกับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนั่นเองค่ะ
น้ำจ้ะพี่ ปริมๆเลยปริมๆเลย
ใจมากลูก
เออพี่น้ำคะ แล้วทำไมถึงเลือกเป็นระบบโซลาร์เซลล์ล่ะคะ
อ๋อ ที่สปก.เลือกเอาระบบโซลาร์เซลล์มาใช้เนี่ยอย่างแรกเลยประหยัดพลังงาน แล้วอีกอย่างนะก็เพื่อเป็นการนำแนวทางของ BCG โมเดลมาใช้เรื่องของ Green Energy นะจ๊ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นนโยบายของรัฐบาลค่ะ ที่เป็นการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรมในพื้นที่ของสปก.แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สปก.เนี่ยเลือกใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาเป็นพลังงานใช้ในการสูบน้ำแล้วก็กระจายน้ำเนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยสามารถดำเนินการได้ แม้เกษตรกรเนี่ยจะอยู่พื้นที่ห่างไกลมากๆอะค่ะ ก็ยังสามารถทำโครงการนี้ได้อยู่ แล้วที่สำคัญนะคะสปก.เนี่ยได้มีการริเริ่มโครงการพัฒนาแหล่งน้ำใต้ดิน ภายใต้โครงการก่อสร้างบ่อบาดาลและระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินเนี่ยแหละค่ะ
ก็เพราะว่าสปก.เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการจัดที่ดินทำกินและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในที่ดินทำกินให้มีความเหมาะสมสำหรับการเกษตรกรรมในพื้นที่กว่า 36 ล้านไร่แต่พื้นที่สปก.ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เกษตรน้ำฝนเกษตรกรจึงต้องพึ่งพาน้ำฝนในการทำเกษตรกรรมเป็นหลักทางสปก.จำเป็นต้องทำการจัดหาและก็สร้างแหล่งน้ำเพื่อทำการเกษตรให้ครอบคลุมและทั่วถึงและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะในช่วงฤดูแล้ง ที่น้ำเพื่อการเกษตรไม่เพียงพอหรือในช่วงที่ผลผลิตที่กำลังจะติดดอกออกผลงอกงามแล้วก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ
อ๋อ
ซึ่งในการดำเนินโครงการนะคะสำนักพัฒนาพื้นที่ปฏิรูปที่ดินเนี่ยเขาก็จะมีการร่วมมือกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลค่ะ ในการขับเคลื่อนโครงการนี้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์นั่นเอง ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมนะคะให้เกษตรกรเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้น้ำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการให้น้ำพืชในรูปแบบต่างๆ รวมถึงมุ่งหวังให้เกษตรกรเนี่ยมีน้ำต้นทุนเพื่อใช้ในเกษตรกรรม แล้วก็เพื่อเป็นการดำรงชีวิต รวมถึงสามารถประกอบอาชีพได้ในห้วงระยะเวลา 10 ปีค่ะ ซึ่งก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2564 ที่ผ่านมาเนี่ย สพป.ก็ได้มีการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ยไปมากกว่า 756 โครงการแล้วค่ะ ซึ่งก็มีปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่า 22 ล้านลูกบาศก์เมตรเลย นอกจากนี้นะพื้นที่ที่ได้รับน้ำเนี่ยก็มีประมาณ 100,000 ไร่ค่ะ ที่ได้มีการร่วมดำเนินโครงการ รวมถึงมูลค่าของการดำเนินโครงการเนี่ยก็ประมาณ 765 ล้านบาทค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มโครงการมานะครับทางสปก.ก็ได้มีการก่อสร้างไปแล้วด้วยวงเงินมากกว่า 87 ล้านบาทรวมทั้งหมด 62 โครงการในพื้นที่กว่า 24 จังหวัด และดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จจำนวน 13 โครงการ 8 จังหวัดพี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์ไปแล้วมากกว่า 250 ครัวเรือนเลยนะพื้นที่ประมาณ 2,000 กว่าไร่เลยนะ
แล้วโครงการนี้เริ่มไปแล้วเหรอคะพี่น้ำ แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่สปกเนี่ยได้มีการติดตามโครงการที่ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยก็พบว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยพึงพอใจกับโครงการนี้มากๆเลย เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยมีการเริ่มใช้น้ำในโครงการนี้ในการทำการเกษตรหลากหลายรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักผลไม้ แล้วยิ่งในช่วงฤดูแล้งเนี่ยยกตัวอย่างเช่นจังหวัดร้อยเอ็ดเขาก็มีการใช้น้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ซึ่งจากการติดตามโครงการเนี่ยนะก็พบว่าเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเขามีการใช้น้ำในการทำการเกษตรในหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ ในระยะเริ่มต้นต่างๆ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายให้กับตัวเอง
พี่น้ำคะ แบบนี้จะขอเข้าร่วมโครงการและขอรับโซลาร์เซลล์มาใช้ได้ยังไงบ้างเหรอคะ
โอ้ยจะไปยากอะไรก็ไปติดต่อที่สปกดิ ที่ไหนใกล้ก็ไปที่นั่นเลย เจ้าหน้าที่เขาพร้อมให้บริการเสมอ
อืม ใช่จ้ะ
อืม เออแม่คะงั้นพรุ่งนี้เราไปที่สปกกันเลยดีไหมคะ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่น้ำช่วยแนะนำด้วยนะคะ
ได้จะไม่ต้องห่วงง่ายมาก